คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันหยุดอากาศดีๆ แบบนี้เนี่ยต้องหากิจกรรมทำแล้วค่ะ นึกขึ้นได้ว่าการปั่นจักรยานก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจเลยทีเดียว แต่ว่ามือใหม่อย่างก๊อตเนี่ยนะคะ มันต้องมีตัวช่วยค่ะบังเอิญมีคนแนะนำให้รู้จักร้านนี้ค่ะ City Bike ค่ะ ซึ่งเขาคงพอจะช่วยมือใหม่อย่างก๊อตได้ เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ
สวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ดีค่ะอ๋อมาก็ดีเลยค่ะอยากจะให้ช่วยแนะนำหน่อยสำหรับมือใหม่เพิ่งเริ่มหัดปั่น
ครับผม อืม ยินดีครับ
เริ่มตั้งแต่จักรยานก่อนเลยมีแบบไหนบ้างคะ
โอ้ จักรยานนี้ถ้าผมจำแนกหลักๆก็น่าจะสักสามประเภทนะครับ
ค่ะ
ประเภทแรกก็คือแบบจักรยานประเภทแม่บ้าน
แม่บ้าน
ทั่วไปนะครับรถพับรถมินิรถเพื่อใช้งานทั่วไปรถ
อ๋อ
city รถคือใช้ในเมืองใช้เพื่อใช้งานนะครับเพื่อใช้งานจริงๆ
ค่ะ อืม อืม
แล้วรถประเภทที่2ก็คือรถเพื่อการแข่งขันนะครับรถเพื่อการแข่งขันนี่ก็จะเป็นเสือหมอบเสือภูเขาเอยรถ
อืม
track เอยรถไตรกีฬาเอยพวกนี้ก็จะมีราคาแพงมีเทคโนโลยีของ
อืม อื ม
การผลิต หรืออุปกรณ์เนี่ยก็จะมากขึ้นส่วนอีกประเภทสุดท้ายก็คือรถจักรยานประเภท
ค่ะ
touring นะครับอันนี้ก็เป็นจักรยานเพื่อออกแบบเพื่อการท่องเที่ยวเลยเพื่อการเดินทางนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจักรยานทุกประเภทนะมีคนนิยมใช้
อืม ค่ะ
อยู่ที่สไตล์แล้วก็ความต้องการของ
ของคนที่จะปั่นใช่ไหมอืม
คนนั้น นะครับของคนที่จะปั่นครับบางคนชอบท่องเที่ยวก็จะเลือกเป็นมาหาเราเราก็จะบอกแนะนำเลือกรถประเภทอย่างเช่นรถพวกนี้เป็นรถประเภทท่องเที่ยว
ค่ะ และสำหรับมือใหม่ล่ะ
นะครับ
เราจะเริ่มจากอะไรเห็นไหมเยอะละ
ถ้ามือใหม่เนี่ยจริงๆแล้วก็
สามประเภทมือใหม่ต้องเริ่มยังไง
คนที่เป็นมือใหม่ก็ต้องแนะนำได้อย่างหนึ่งก็คือต้องไปบอกความต้องการ กับทาง ร้านที่จะขายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หาคนที่ปรึกษาว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
เรามีความต้องการอะไรเราอยากได้รถอะไรนะครับอยากได้รถเพื่อการท่องเที่ยวอยากได้รถเพื่อแค่เราอยากแค่ไปขี่สุวรรณภูมิจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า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 โอเค
อย่างสมมติว่าสุวรรณภูมิอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็มือใหม่อยากจะไปขี่ที่สนามเขียว
นะครับ นะครับ สนามเขียวเนี่ย
คุณบอยแนะนำเลยจะเอาประเภทไหนบอกมาเลยอืม
จากประสบการณ์แล้วเนี่ยจริงๆรถอะไรก็ไปขี่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าไปขี่สุวรรณภูมิแนะนำเป็นเสือหมอบเพราะสุวรรณภูมิเป็นทางเรียบนะครับ
เป็นเสือหมอบเพราะ อ๋อ
แล้ว2ก็คือลมค่อนข้างแรง
ค่ะ
นะครับเวลาเราใช้เสือหมอบเนี่ยท่าการปั่นเราจะมุดลมมากกว่าหลักแอโรไดนามิกเราจะดีกว่า
อ๋อ โอ้โห
นะครับก็แนะนำเป็น
มีเรื่องลมเข้ามาเกี่ยวด้วยเหรอคะอืม
มีเรื่องอย่างนี้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมือใหม่เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องถ้าใช้เสือหมอบก็จะก้ม
ค่ะ
ได้ไม่เยอะนะครับถ้าก้มก็ไม่ได้เยอะเพราะหลัง
ก้มได้ไม่เยอะ อืม
ยังร่างกายไม่ได้รับการปรับการยืดหยุ่นนะครับ
ค่ะ อืมนี่ก็แค่เรื่องจักรยานนะ
ในเรื่องจักรยานเยอะครับเยอะครับ
อ c เซสซอรี่อย่างอื่นอีกอะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคุณบอยเช่น
มีให้เลือกอีกเยอะครับนะครับ มีหมวกเอ่ยถุงมือนะครับเสื้อผ้ากาดศอกกาดเข่าถ้ามี
หมวก ถุงมือ เสื้อผ้าเดี๋ยว เราสามารถตัดต้องให้เหมาะกับทรงเราอย่างนี้ด้วยได้ไหมคะ
คือจักรยานถูกต้องครับจักรยานเหมือนเสื้อผ้าเลย
จักรยานอะ ค่ะ
นะครับใส่ใหญ่ไปรู้สึกมันหลวมโคกเคกนะครับใส่เล็กไปอึดอัดนะครับก็ต้องพอดีครับพอดีก็จะขี่สบายนะครับก็จะมีเป็นไซส์นะครับ
อืม เออ อื ม ค่ะ ซึ่ง เป็นไซส์ให้เลยอ๋อให้เหมาะสมกับไซส์เราอืม
ใช่ครับจะมีเป็นไซส์ก็ใช่ จักรยานเป็นอะไรอีกเยอะเลยครับเยอะเลยครับนะครับ
อีกเยอะเลยใช่ไหมซึ่งงบประมาณก็ไม่ต้องกังวลนะ
ไม่ต้องกังวลครับ
มีตั้งแต่แบบซื้อได้แหละหรืออยากจะตัดให้มัน
ครับก็ ใช่ใช่
เหมาะกับเราก็หลักสูงขึ้นไปหน่อยเดี๋ยวคุณบอยต้องพาก็ชมหน่อยแล้วล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับยินดีครับ
ดูหน่อยพาดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับเชิญครับ
อ่านะเอาอะไรบ้างเดี๋ยว
ครับ
ทางนี้เลยเนาะ
ครับ
อันไหนบ้างอ่ะ
อย่าง เช่นหมวกเนี่ยครับเวลาเราเลือกเนี่ยนะครับหมวกจาก
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ทำจากต่างประเทศนะครับหมวกเนี่ยที่สำคัญสุดคือมาตรฐานการควบคุมการผลิตนะครับมาตรฐานความปลอดภัยนะครับอย่างหมวกยี่ห้อเม็ดเนี่ยก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีมาตรฐานความปลอดภัย4ทวีปนะครับอัน้
โอ เหรอคะ
นี้มีความคือมาตรฐานอย่างเงี้ยหาได้น้อยในแบรนด์ของหมวกนะครับเวลาเราเลือกเราต้องเลือกตัวพวกนี้นะครับ
อ๋อเหรอ ให้มันมีคุณภาพดีหน่อยเนาะ
ให้มันมีคุณภาพนะครับ
หิวน้ำอ่ะเป็นคนน่ะทานน้ำบ่อยก็ต้องมีกระติกน้ำใช่ไหมคะ
ก็ โอ้กระติกน้ำนี่เลยครับถ้าแนะนำก็มีหลายแบบนะครับของเราก็มี
เยอะปะคะ นี่ดูหน่อยสิ
แบบนี้นะครับแบบนี้แบบนี้
มันดียังไงคะแบบนี้
ตัวนี้จะเป็นแบ
แบบยังไงคะ
บ jet valve นะครับ jet valve ก็คือสามารถเวลาใส่น้ำไปแล้วเนี่ยคว่ำไปแล้วน้ำก็ไม่ไหลเวลาเราจะดื่มเราแค่บีบนะครับ
อ๋ อ อ๋อ งี้อ๋อแต่ความอย่างนี้ไม่ไหล
ใช่ครับนะครับ ครับ แล้วก็ตัวนี้พิเศษกว่าอีกนะครับตัวนี้
ยังไงคะ
มีฉนวนเก็บความเย็นนะครับ
โอ้ยเหรอมันก็ยังเย็นอยู่หน่อยๆเนาะ
อย่างนี้ถ้าใส่เป็นน้ำเย็นก็อยู่ได้ประมาณ1ชั่วโมง
อ๋อ
ถ้าใส่น้ำแข็งลงไปด้วยก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเอาอันนี้เป็นรถ
ค่ะ อันนี้อะไรคะอันนี้เขาเรียกอะไรคะทำไมมันล้อใหญ่ขนาดนี้
แบบ snow bike นะครับ
ฮะเหรอเป็นยังไงอะ
ก็รถประเภทนี้เนี่ยก็จะฮิตกันอยู่ในฝั่งอเมริกา
ค่ะ
นะครับก็ที่นู่นเขาดีไซน์รถมาเนี่ยว่ารถคันเดียวเนี่ยต้องขี่ได้ทั่วทวีปของเขา
อื
รถคันนี้ก็
ม
ก็ขี่หิมะได้
ค่ะ
ขี่ทรายได้ขี่ที่เป็นเลนเป็นโคลนได้
อืม เรียบๆก็ได้
เรียบๆก็ได้นะครับรถคันเดียวขี่เวลาเขาขี่ทัวร์เนี่ย
เหรอฮะ เบ็ดเสร็จในตัวเออ
เขาออกไปขี่ท่องเที่ยวเขาแล้วเนี่ยมันขี่ได้จบด้วยคันเดียวเพราะนั้นไม่ต้องมาเข็นนะครับขี่บนหิมะก็ขี่ได้นะครับลุยหิมะไปได้เลยอันนี้ก็บ้านเราก็นิยมเพราะว่ามันล้อมันโต
อ๋อ อืมอืม อืม ล้อมันโตดีเนาะอืม
มันตะกุยมันไปขี่พวก เป็นทรายเป็นอะไรขี่ได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ อ๋อมันก็ทนต่อแบบขรุ
ครับแต่ก็ข้อเสียก็ใช่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือกินแรงปั่นไปแล้วก็ใช้แรงเยอะกว่าครับอย่างนี้ก็เป็นเสือหมอบนะครับ
ขระนี่ได้ดีเนาะ ใช้แรงเยอะ นี่เสือหมอบนี่ที่อยากได้ค่ะ
นะครับ นะครับ มาดูคันนี้
อันนี้
อันนี้เป็นเสือหมอบตัวนี้พิเศษยังไงตัวนี้เป็นตัวเฟรมคาร์บอนนะครับชุดเกียร์เป็น
ค่ะ อืม
Di2 นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับชุดนี้
ค่ะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า
เกียร์ไฟฟ้าครับอันนี้ขึ้น
อ๋อ
เปลี่ยนเกียร์ด้วยระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็พิเศษเรื่องตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ
แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าตั้งแต่วันนี้
คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะนี่แค่กิโลเมตรแรกนะคะยังเหลืออีก22กิโลนะคะโอ้โหมือใหม่อย่างก๊อตนี่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะคะแต่อะไหนๆมาที่สนามเขียวแล้วค่ะเดี๋ยวเราลองดูกันสักตั้งหนึ่งแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวแนะนำกันก่อนค่ะสำหรับสนามเขียวเนี่ยนะคะเขาเป็นทางปั่นวันเวค่ะห้ามปั่นย้อนสอนกลับไปเป็นเด็ดขาดนะคะจะอันตรายแล้วก็สำหรับใครที่รู้ตัวว่าตัวเองปั่นไม่เร็วนักนะคะก็ปั่นที่ฝั่งด้านซ้ายค่ะส่วนด้านขวานี่ให้พวกที่เขาปั่นเร็วๆเขาปั่นกันไปเลยค่ะสำหรับปั่นไปสักพักหนึ่งแล้วอาจจะเหนื่อยนะคะเราสามารถที่จะจอดแวะข้างทางชมวิวพักเหนื่อยก่อนค่ะแต่ว่าต้องเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ให้ขวางเลนเขาสำหรับคนที่ปั่นมาเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้ค่ะแต่ว่า เหลืออีก22กิโล ไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามือใหม่อย่างก็จะลองดูนะคะไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะปั่นไป10กิโลแล้วต้องขอแวะพักข้างทางกันก่อนค่ะในระหว่างที่พักนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเส้นทางจักรยานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือที่เรียกกันว่าสนามเขียวกันก่อนนะคะสนามเขียวที่เรียกว่าสนามเขียวเนี่ยเป็นเพราะว่าบรรยากาศข้างทางที่มีทุ่งหญ้ามีต้นไม้เขียวๆเต็มไปหมดเลยค่ะและอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะคะว่าบริเวณพื้นผิวถนนเนี่ยค่ะเขามีการทาสีเขียวเพื่อให้มองเห็นในสภาพอากาศที่แบบว่าไม่ค่อยดีหรือว่าตอนพบค่ำนั่นเองค่ะแต่ที่สำคัญนะคะพื้นถนนเนี่ยเขามีการเคลือบด้วยยางพาราค่ะที่เรียกว่าการฉาบผิวทางแบบ slurry seal ค่ะเพื่อให้เกิดความฝืดที่เหมาะสมนะคะทำให้สามารถขับขี่จักรยานได้ทุกสภาวะแม้ฝนตกก็ปั่นจักรยานได้นั่นเองค่ะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะโดยปกติแล้วแต่เดิมเนี่ยเป็นเส้นทางที่ทางสนามบินสุวรรณภูมิใช้สำรวจความปลอดภัยของสนามบินค่ะพอมีการปรับปรุงเส้นทางเป็นเลนจักรยานนะคะนอกจากจะให้ประโยชน์เรื่องสุขภาพของคนที่มาปั่นแล้วผู้มาใช้ยังเป็นหูเป็นตาเรื่องความปลอดภัยให้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะและยังช่วยไล่นกที่อยู่รอบๆนี้ด้วยค่ะ สำหรับคนที่ขายังแกร่งไม่พอนะคะหรืออยากจะลองปั่นแบบเบาๆดูก่อนนะคะเขาก็มีเลนจักรยานแบบ1 กิโลเมตรค่ะให้มาฝึกลองกันก่อนด้วยค่ะเพิ่งเปิดใหม่นี่เองอยู่ด้านหน้าสุดเลยค่ะ เอาละค่ะพักหายเหนื่อยกันแล้วเราไปต่อกันดีกว่าค่ะเกือบลืมค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะมาพูดคุยกับเราด้วยค่ะแน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับจักรยานนี่แหละแต่จะเป็นใครนั้นช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับเขานะคะแต่ตอนนี้คุณผู้ชมมาเอาใจช่วยกันก่อนนะคะ ว่าจะครบรอบสนามนี้หรือเปล่าไปค่ะ
ดูยังกดกระจีแล้วได้ทอง
ฮะก็จี
วุ้ย
หยุดก่อนก็จี
นะเขาไม่ได้เล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู
เล่นง่ายๆ แค่โหลดแอปฮักก็จิ แล้วส่องหาก็จิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ
แล้วฮะ
ได้สิทธิ์ลุ้นรับก็จิทองคำหนึ่งตัวทันที
ตอนน้ำมันครบ800 บาท ก็มีสิทธิ์ชิงโชคทองได้เหมือนกันนะ
ร่วมสนุกวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2557
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษจริง ๆ ค่ะ อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ คู่รักนักปั่นดีเจเอกกฤษณาวรินทร์และภรรยาแสนสวยคุณกรพินสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ค่ะ
ะ
รับ
ก่อนอื่นเลย ได้ฉายามาว่าคู่รักนักปั่นนะคะเริ่มปั่นกันมาได้ยังไงคะ
อือฮึ
จริงๆ พี่เอกเริ่มก่อนค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นแบบยังเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ก็คือยังไม่ค่อยมีเวลาจะจริงจังกับการปั่นเท่าไหร่ก็พี่เอกเขาก็จะปั่นกับก๊วนเพื่อนๆเขาอะไรอย่างเงี้ยพินก็นานๆจะได้กลับมาเมืองไทยทีก็ยังไม่ได้ซื้อจักรยานยังไม่ได้อะไรก็แค่เล็งๆเออพี่เอกเขาก็ปั่นน่าสนุกดีนะอะไรเงี้ยได้ไปเที่ยวได้ไปนู่นไปนี่แล้วพอสักพักหลังจากหมดสัญญาแอร์ก็เลยมาเริ่มปั่นจริงจังใช่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม จริงจัง อ๋อ ตอนนั้นคุณเอกเริ่มมานานหรือยัง
ก็ประมาณสักปีกว่าๆ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะฮะ
ตอนนั้นสนใจเพราะอะไร
มีเพื่อน
มันเป็นกระแสหรือเปล่า
เพื่อนน้องๆจริงๆก่อนหน้านี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปก็10 ปีที่แล้วผมก็ขี่จักรยานมาทำงานทุกเช้าอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็หยุดไปพักใหญ่ๆเพราะว่าหลายๆอย่างไม่อำนวยที่อยู่อาศัยที่มันห่างออกไปอะไรแบบนี้แล้วก็กลับมาอีกทีนึงตอนที่
ค่ะ อืมๆ อืม
fixed gear กลับมาระบาด
อา
แล้วก็มีน้องๆในออฟฟิศชวนมาขี่กันอะไรเงี้ยฮะก็ขี่ก็ตั้งเป็นกลุ่มเป็นก๊วนกันมา
อะฮะๆ ค่ะ
ก็เลยมาขี่กับเขา
อา
อืม
ขี่ไปขี่มาพวกนั้นที่ชวนหายหมดเลยเลิกหมด
หายหมดเลย เหลืออยู่คนเดียวคุณ <laughs> หาเพื่อน
เหลืออยู่คนเดียวก็ต้องมาระเห็จเร่ร่อนหาเพื่อนใหม่
<laughs>
ก็จะมีก๊วนใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อาได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยนะคะอะแล้วเราไปเริ่มชวนเขาไหมหรือว่าเอ๊ะเห็นเขาแล้วน่าสนใจว่าเขาปั่นแบบนี้
ใช่ใช่
ก็เห็นพี่เอกบอกว่าเพื่อนเขาคนนึงเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงมาก
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ปั่นปั่นปั่นไปเสร็จไปพบหมอคุณหมอตกใจว่าแบบทำไมมันลดลงขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มแล้วเออของเราก็สูงเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้
ค่ะ มาลดขนาดนี้โอ้โฮ จริงๆแล้วหาเพื่อน <laughs> หาคนขี่ด้วย
ไม่จริงๆแล้วระแวงเอ๊ะเสาร์อาทิตย์ไม่อยู่บ้านเลยออกไปขี่จักรยานตลอดเวลา
เออ หาเรื่องไปด้วย
อางั้นมาด้วยแล้วกันจะได้มาเห็นเอออย่างงี้ใช่ไหมอานะคะ
ไปกับใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเริ่มปั่นจริงจังก็ไปด้วยกันตลอด
พอเรื่องสุขภาพเข้ามาเฮ้ยเราเริ่มสนใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วเราก็ เข้ามาขี่มันช่วยได้จริงๆไหมเรื่องสุขภาพ
ค่ะ มันช่วยได้จริงๆเพราะ
อะไรที่มันเห็นผลบ้างกรพิน
เห็นผลจริงๆเลยค่ะ
อืม
คอเลสเตอรอลก่อนเลยตอนแรกพินเกินมากเพราะว่าแบบ
ค่ะ อืม
ก็ชอบทานขนมกันอะไรอย่างเงี้ยทานของหวานทานอะไรกันแล้วก็พอปั่นมาสักปีหนึ่งกลับไปตรวจใหม่มันลดลงไปเลยค่ะลดอย่างแบบฮวบเลยอะ
อ่า ค่ะ อืม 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 ตอนแรกก็โอเคเริ่มปั่นเพื่อสุขภาพแต่เห็นว่าทั้งสองท่านนี่ ไปไกลละไปถึงแข่งขันขนาดนั้นเลย
ไกล ไกลผู้ไกลคนไปเรื่อยๆ
ไกลพูดไกล มันเริ่มยังไงคะคุณเอกเข้าก่อนหรือว่าโปรแกรมแข่งขันหรือคุณพินตามมายังไงคะเนี่ย
คือมันก็เป็นเหมือนกับทุกๆอย่างที่เราพอไปเริ่มจริงจังกับมันเราเริ่มมีความชำนาญกับมันเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็อยากจะพิสูจตัวเองว่าเราไปถึงระดับไหนแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
การแข่งขันมันก็จะเป็นตัววัดว่าตอนนี้ความสามารถเราไปถึงระดับไหนแล้วก็เลยเอาตัวเองเข้าไปที่ทดสอบ
ค่ะ อืม
คือจริงๆไม่ได้กะแบบไปแข่งแบบจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามอยากจะรู้ว่า
ค่ะ
เราพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหน
อ
เหมื
ืม
ก็เลยเอาการแข่งขันมาเป็นเลเวล
อนกันแข่งกับใจตัวเองด้วยอะค่ะเพราะว่า
อ๋อคือแข่งขันที่มันก็จะไกลขึ้นอย่างนั้นไหม
อ่า ใช
ใช่ใช่
มันก็จะเห่มือนโหดขึ้นอ๋ออย่างนี้
มีระยะทางมากำหนด 100 กิโล 200
ค่ะ
อืม
กิโล300 กิโลเราทำไหวไหมเราทำได้ไหมอะไรอย่าง
ค่ะ อืมอืม
อืม
นี้
แล้วคนนี้ล่ะเริ่มตัดสินใจยังไง
แล้วสักพักหนึ่งพี่เอกบอกว่างั้นลง200เลยแล้วกัน
อืม
หักดิบหักดิบ
หักดิบ
หักดิบแล้วพิงก็นิ่งในใจเฮ้ย100 โลฉันยังไม่เคยปั่นเลยจะลง200เลยไหวเหรออะไรเงี้ย
เออ เออเออตอนที่200เป็นยังไงวันนั้นอยากรู้ความรู้สึก
ก็ก่อนแข่งอาทิตย์หนึ่งค่ะให้พี่เอกพาไปปั่น100
อืม
โลก่อนเพื่อที่จะแบบอ่ะสักครั้งหนึ่งนะเอาอย่างน้อยก็คือ100 โลได้แล้วนะอะไรเงี้ยไม่ใช่อยู่ๆก็จะไปโผล่200 เลยก็เลยเออก็ไปกันอาทิตย์ที่ก่อนหน้าแข่งก็สำเร็จ100โลแต่ว่ารู้สึกปวดหลังมากวันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็พักไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ถึงเวลาที่จะแข่งของ
ค่ะ อ่าลองก่อนครึ่งทางเออ เออ ค่ะ อืม อืม อืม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  ค่ะ
Audax อะค่ะ 200โล
อืมอืม
ก็ไปสรุปก็ค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกาะกลุ่มกันไปกับเพื่อนๆพี่เอกอะไรเงี้ยก็
อ๋อคือเราไม่ได้ต้องการว่าจะแชมป์จะอะไรหรอกใช่ไหม่คะแต่เราจะ
ใช่ใช แค่แบบว่ามันจะมี
ท้าทายตัวเองอืม
จุด checkpoint ต่างๆห้ามเกินเวลานี้นะเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามคิดไปทีละ
ค่ะ อ๋อ
step step
อืมอืมอืม
ก็
มันก็จะสั้นหน่อยทีละ step step ใช่ไหมไม่ใช่แบบ 200 อย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ ก็เริ่ม7 โมงเช้าเสร็จ ครบ200ก็ตอนทุ่มหนึ่งพอดี
ค่ะ วันนั้นแบบ
โอ้โหดีใจมากอ่ะไม่คิดว่าจะแบบเออทำได้แล้วอะไรอย่างงี้
สุดยอดนะเออ อืมสิ่งที่ได้จากการปั่นจักรยานโอเคแหละสุขภาพเราเห็นละ ใจตัวเองกับความท้าทายเราได้ละเราได้อะไรมากขึ้นกว่านี้อีก
ใช่
ได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้มิตรื
อ
อืม
ภาพดีๆจากคน
ม
ค่ะ
ขี่จักรยานเหมือ่
ใช
นกัน
มันมีแต่สิ่งดีๆรู้สึกว่าเออมันพอได้ออกทริปได้ไปไหนๆกับเพื่อนกลับมาก็มีความสุขตลอดทุกทริปเลย
อืม ค่ะ อืมได้ไปเที่ยวในสิ่งสถานที่ได้เอ้ย
ใช่
ใช
เราไม่เคย
่
บางที่
คิดว่าจะได้มาตรงนี้อย่างนี้ด้วยไหม
จริงค่ะบางที่ก็แบบเอ๊ะ
อืม
มันไม่สามารถที่จะรถยนต์เข้าไปได้หรือว่าอยู่ๆไม่ได้เราไม่ไปที่นี่แน่นอนอะไรเงี้ยแต่พอมีทริปจักรยานเงี้ยเราได้ไปที่แปลกๆ
อืม ค่ะ
หรือแม้แต่เส้น
ใหม่
อืม
ทางที่เราเคยนั่งรถไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปขี่จักรยานมันก็จะเป็นอีก
ค่ะ
feel หนึ่ง รายละเอียดมันจะ
ถึงแม้ที่เราไปแล้วอะเหรอ
ใช่ฮะ
ๆ
detail มันก็จะ
อืม
อืม
แตกต่างกันไปเพราะว่าด้วยรายละเอียดของจักรยานกับความเร็วของรถยนต์
ค่ะ อืม
มันต่างกันค่อนข้างจะเยอะ
อืม
การไปด้วยจักรยานนี่มันทำให้เราเก็บบรรยากาศเราเก็บรายละเอียดระหว่างทางได้เยอะมาก
อืม
มากกว่าเดิมเยอะมาก
อืม
อืม
อ่ะ ไหนๆสองท่านปั่นกันมาสักพักละ มือใหม่เหมือนกันคุณผู้ชมบางท่านก็แหมกำลังกล้าๆกลัวๆเพราะตอนแรกคนที่จะเริ่มปั่นจักรยานมัน
ค่ะ
มันมีเส้นบางๆที่จะก้าวข้ามนะว่าแบบเฮ้ยปลอดภัยไหมฉันจะปั่นได้
อ่าใช่ใช่
อืม
ไหมอะไรแนะนำหน่อยนะคะเอาผู้หญิงก่อน
มีเพื่อนหลายคนค่ะแบบเอ้ยจะปั่นน่ะจะยังไงดีจะแล้วถ้าซื้อจักรยานแล้วจะได้ปั่นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวมีเพื่อนคนหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซื้อกางเกงซื้อ costume อะไรมาเรียบร้อยแต่ว่าจักรยาน
ไว้มาเรียบร้อย
<laughs> ลังเลอยู่เนี่ย
ยังลังเลอยู่ใช่ไหมอืม
ใช่ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาแต่พินว่านะคะถ้าสมมติว่าเริ่มแล้วเนี่ยจะหยุดไม่อยู่ละ
อืม ค่ะ อืม อาจะ 200อย่างที่ว่านี่แหละ <laughs> นะอะเดี๋ยวนี้ร้านจักรยานเยอะไปเลือกซื้อให้ร้านเขาแนะนำอะไรเหมาะกับเรา
จะติดใจแน่นอนจะชอบ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ โอ้โห นี่เป็นผู้หญิงยิ่งแบบว่าสนุกสนานกับ
อืม
prop
ใช่ดูแบบว่า
ใช่ไหม
สีสันนี่สีชมพูมากเออค่ะ
ใช่ มันจะสนุกมากเลยอย่างสายเบรกอย่างนี้นะคะเราชอบสีอะไรก็แบบใช่ก็ชอบ
ค่ะก็ยังชมพู
แล้วก็ผ้าพันแทนแล้วก็สามารถจะเปลี่ยนได้แบบมีหลายๆแบบ
อ๋อ มันสดชื่นเนาะใช่ไหมเออมันสดชื่นสดใสอย่างงี้อา
มันเหมือนกับการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยสนุกอ่ะมันมีสนุก
คุณเอกคะปั่นเน้นความเร็วอะไรยังไงแนะนำคุณผู้ชมหน่อยค่ะอืม
ครับ คือจริงๆผมว่า อยากให้เริ่มต้นที่เราชอบก่อน
ค่ะ
คือจักรยานมันมีหลายรูปแบบมากครับมันมีทั้งเสือหมอบเสือภูเขาจักรยานล้อเล็กจักรยานพับ
อืม ค่ะ อืม
แต่ละอันมันก็จะมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันไปแล้วก็ความชื่นชอบในสไตล์การขี่ที่แตกต่างกันไปถามตัวเองก่อนว่าชอบแบบไหนเข้าไปศึกษาข้อมูลได้ง่ายๆครับปัจจุบันมันก็จะมีกลุ่มก้อนอยู่ในเว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์กเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อืม เยอะแยะ ค่ะ อืม
ลองเข้าไป search ดูก่อน
อืม
ดูแต่ละกลุ่มเขาวิถีปฏิบัติเขาเป็นยังไงกลุ่มนี้เขาสไตล์เขาเป็นยังไงถูกจริตกับเราหรือเปล่าแล้วก็ลองศึกษาลองถามข้อมูลจากพวกคนเหล่านั้นเขาก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไรต่างๆนานากับเรา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ลองตัดสินใจเลือกแล้วเสร็จแล้วก็พอจับกลุ่มเจอสไตล์ที่เราชอบ
ค่ะ
ก็ไปกับกลุ่ม หรือถ้าเกิดว่าหลายๆคนกลัวว่าไม่ปลอดภัย
ค่ะ อืม
อย่างปัจจุบันเนี่ยในกรุงเทพก็มีหลายที่ที่ค่อนข้างจะเป็นสถานที่ที่ขี่จักรยานได้อย่างปลอดภัยอย่างตรงนี้สนามเขียวสุวรรณภูมิ
ค่ะ เหมือนที่นี่ อาค่ะ
อืม
เข้ามามีแต่จักรยาน
ค่ะ
ถ้าชนก็ชนกับจักรยานเอง
<chuckles>
คือจะไม่บาดเจ็บหนักขนาดโดนรถชน
อา
ก็คือไปขับตามถนนเนี่ยโดนแน่ๆ
แน่ๆไม่เอาเนาะอืมค่ะ
โอกาสมี เพราะว่าบางเส้นทางเขาก็ไม่ได้ support การขี่จักรยานถนนก็แคบอยู่แล้ว
อา
แล้วจักรยานเข้าไปขี่ด้วยแล้วยิ่งไปขี่เร็วก็
อืม
อื
อันตรายนะฮะก็เริ่มต้นได้อย่างง่ายๆแล้วก็ปลอดภัยด้วย
มๆ ค่ะก็คือว่าอย่างแรกเลยเรื่องความปลอดภัยคือมาในที่ที่เขามีให้ขี่อ
เขามีสำหรับจักรยาน
เอาเรามั่นใจด้วยไงฮะพอคนใหม่ๆจะกลัวออกถนนก็
า อา ค่ะ เออใช่รถมันเยอะอืมอืมๆ
อะไรเนี่ยรถวิ่งรถเมล์10 ล้อเต็มไปหมด
ใช
มาเริ่ม่ต้นอย่างเงี้ยมีแต่จักรยานแล้วตรงเนี้ยก็มีลานเล็กลานใหญ่
ค่ะ อา
มาเริ่มจากลานเล็กก่อนก็ได้
ลานเล็กนี่1เพิ่งเปิดใหม่
อืม
ครับก็ขี่เบาๆขี่รอบๆสร้างความมั่นใจไปก่อน
1 กิโลค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะมีแรงขับมาเองฮะ
อา
แต่ที่นี่เขาก็มีแบบเวลาชิดซ้ายถ้าขับช้าๆอะไรเงี้ยก็จะชิด
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ซ้ายกันถ้าใครจะแซงก็เลนขวาไป
ใช่
ขวาไวหน่อยอย่างนั้นนั่นเองแต่ว่าให้อย่างที่บอกนะให้เกาะกลุ่มกันไปถ้ามีเพื่อนมาช่วย
เลย ใช่ ใช่
ครับ
กันดูมองหน้ามองหลังกันปลอดภัยแน่นอนเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากที่มาพูดคุยเรื่องราวที่มีประโยชน์แบบนี้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรา3คนลาคุณผู้ชมกันเลยพบกันใหม่เสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกี่รอบคะ
สามไหม
ต้องถามก่อนว่าขี่กี่รอบดี
<laughs> มือใหม่มากจริงๆแล้วปั่นได้กี่รอบ
ก็เคยสูงสุดก็สาม
ไปได้เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเลย
รอบนะ
สูงสุดคือ3 รอบ
ใช
จนกว่า
่
นะแต่ปั่น 200มาแล้วเนาะอ๋
จะทนร้อนได้
<laughs>
อ
ร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook โดยค้นหาคำว่าคุยกันวันเสาร์หรือติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทั้งทาง Twitter และ Instagram ค่ะ